สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ชาวราศีมังกรประจำวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบ กันยายนค่ะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ดีที่ชาวมังกรจะสามารถแก้ปัญหาในขั้นตอนของการทำงานบางอย่างนะคะ บางคนที่มีปัญหามานานอาจจะค้นพบวิธีหรือว่าทางแก้ไขพบทางออก ซึ่งจะนำไปสู่ทางที่ดีขึ้นนะคะ ปัญหาต่างๆก็จะได้รับ การแก้ไขไม่ว่าเรื่องนั้นจะซับซ้อนเพียงไหนนะคะ ชาวมังกรก็จะมีเกณฑ์ที่จะใช้สมอง แล้วก็อาจจะมีคนรอบข้างคอยชี้แนะ หรือเป็นคุณเองที่คอยขวนขวายเรียนรู้นะคะ สัปดาห์นี้เหมาะสำหรับท่านที่อยากเรียนต่อเรียนให้สูงขึ้นนะคะ อาจจะเรียนปริญญาโทปริญญาเอก หรือว่าลงคอร์สเพิ่มเติม อาจจะมีข่าวเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษานะคะ อาชีพที่เหมาะสำหรับสัปดาห์นี้จะเป็นผู้พิพากษาทหารตำรวจต่างๆนะคะ ผู้บริหารหรือใครที่อยากขยายกิจการนะคะ สัปดาห์นี้ก็เหมาะในการขยับขยายกิจการในการลงทุน แต่ไม่เหมาะกับการเสี่ยงนะคะ การเสี่ยงอาจจะทำให้ติดขัดได้หรือว่า หมดตัวเสียหายหมดตัวได้นะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ชาวมังกรถือว่าเป็นสัปดาห์ที่แข็งแรงนะคะ แคล้วคลาดจากอุบัติเหตุต่างๆ หรือว่าค่อนข้างที่จะมีพระคุ้มครองนะคะ ทำอะไรก็จะลื่น นะคะ ราบรื่นในสัปดาห์นี้ ในเรื่องของความรักนะคะ ท่านที่ยังโสด ก็มีเกณฑ์ที่จะได้พบคนที่ดี คนที่จริงใจเข้ามามีความจริงจังในเรื่องของความรัก สามารถพัฒนาไปได้นะคะ แล้วก็คุณจะมองความรักที่จริงจัง จะไม่อยากเป็นแบบเล่นๆผ่านๆนะคะ ชาวมังกรก็จะรู้สึก อยากลงหลักปักฐาน แล้วก็มีความมั่นคงมากขึ้นในชีวิตรักนะคะ ในเรื่องของคนที่มีคู่แล้วก็เช่นกันค่ะ ก็ถึงเวลาที่จะได้ ตกลงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการคบหา แล้วก็มีการพัฒนาความสัมพันธ์ให้ดีขึ้น หลายคนก็อาจจะมีคนอื่นเข้ามาสนใจได้อีกนะคะ เพราะว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ชาวมังกรค่อนข้างมีเสน่ห์ อาจจะมีคนมาแอบปลื้ม แอบชอบคุณเพิ่มได้อีกด้วยค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ